สวัสดีค่ะ คุณป้า
จ้า สวัสดีค่ะ
อู้ยงวดที่แล้วคือจังคักจังแน่แท้
อย่างแบบใดหั่น
เอ้าก็ฝันว่าเห็นลุงมาหาแล้วมานี่ก็ฝันสิว่ามันสิออกหาหานเด้มื้อน่ะโอ้ยมันฝันบ่มีเวลาคุยกันเนาะ
ข้อยก็ เอาก็เห็นกันแวบๆเนาะ
อืม
ก็บ่ได้เว้า มีแต่เว้าสู่เจ้าฟังว่าฝันเห็นตาเลามา คันมาเที่ยใดย่างเข้ามาในเรือนน่ะแม่นเลขรถเพิ่นโลด
หั่นล่ะ
ยัง ฝันเที่ยก่อนมันผัดออก ตอนมันออกห้าเก้าโอนห้าเจ็ดน่ะ เจ็ดห้าคือห้าเจ็ดฮึปีที่แล้วแหมข้อยฝันเห็นเลาบัดนี้ฝันคือเก่าอีกหรือมันสิเป็นคือเก่าบ่ว่าซั่นข้อยว่า
อืม
ฝันว่าเลาย่าง
คือเก่าคือหมายถึงคือเก่าจั่งใด
คือเก่าแบบฝันเห็นเลาแล้วเข้ามาในเรือนจักเรือนอยู่ไสหั้นเป็นเลาตายไปแล้วแหมแบบมาหวงเราจั่งซี้นะ แบบมาย่างเข้ามาในเรือนคือจั่งว่าก็เลยบอกว่าคันฝันแบบนี้มาคิดเบิ่งย้านเป็นคือเก่าเดะเป็นเลขแหมเลขรถเพิ่นแหม
บ่
เจ็ดห้าห้าเที่ยก่อนมันออกเจ็ดห้าห้าเจ็ดแม่นบ่
แม่น
นี่งวดว่างหั้นฝันคือเก่ามันก็เจ็ดห้าห้ามันก็ออกแต่ท้ายเนาะ
ออกแต่ท้าย
ข้อยยังเว้าสู่เจ้าฟังอยู่ข้อยฝันอยู่ฝันเห็นตาย้านออกเลขลาวคือเก่าเดะ
ว่าเลามาบ้านว่าซั่นน่ะว่าคันบ่แม่นห้าสามก็ห้าห้านี่ล่ะว่าซั่นก็คุยกันแล้วพัน
เออบ้านเลขที่ก็
เออก็จักฟ้าวไปไสมื้อนั้นก็ได้
บ้านนี้อุ ยายอุ
หา
บัดนี้เลขหลังเลขออกแล้วมันถูกวันหยังหือเลขที่ผ่านมาน่ะวันพฤหัสหรือวันพุธที่เลขออกน่ะ
วันพุธเท่าใดบุงวดว่าหั้น
เออมันเลขลาวออกพอดีข้อยเลยไปซื้อเลขลาว
ได้ลาวอีกบ่บัด
เอาก็ลาวทั้งล่างทั้งบนนี่ข้อยซื้อบ้านเลขที่ข้อยนี่แต่ปีมามันต้องเป็นห้าสามเที่ยก่อนน่ะข้อยคิดว่ามาเรือนนี่เรือนก็เป็นห้าบ้านเลขที่สามตัวเดียว
โอ้ อืม
มันก็ออกห้าห้าสามนี่บนน่ะ
อืม
เลขลาวล่างอีกลาวพัฒนาน่ะมื้อนั้นมื้อเดียวกันเลยเลขหวยออกไปแล้วมันมาเลขลาวแหม
อืม อืม
ก็ถือทั้งล่างทั้งบนตัว
บู๊ยได้ทั้งลอตเตอรี่ได้ทั้งไอ้เลขลาว
ลาว ก็ได้อันนั่นห้าสิบบาทหนึ่งลอตเตอรี่ก็สองใบหนึ่งไปซื้อเอาแต่ห้าห้ามันเหลือสองใบเนาะ
อืมศูนย์ห้าห้าเด้มื้อนั้นสองใบน่ะ
เออก็ได้บัดนี้ก็มาซื้อสามห้าห้าสามอีกในมือเดียวกันซื้อลาวพัฒนาน่ะ
อืม
ก็ออกตัวเดียวกันนี่มันออกห้าอ้วนสามห้าห้าสามเป็นบ่เลขสี่ตัว เขาจับเอาอันสองตัวทั้งรวมทั้งสี่น่ะมันถึก
ก็เทิงได้ทั้งบนทั้งล่างเลยตีลาวก็ได้
เออ เออ ทั้งบนทั้งล่างบัดนี้
โอ้ย
ถูกห้าบาทหนึ่งนี่หั้นเป็นตารวยบ่
เออ ก็เอาล่ะเท่าใดก็เป็นเงินเป็นทองหมดนั่นล่ะ
<chuckles>
ก็เราซื้อห้าบาทมันก็บ่ได้สิบแหล้วเนาะ
บัดนี้ฝัน อือ
มันก็ได้ห้านั่นล่ะ
จ้า บัดนี้ ฝัน เจ้าสิฝันใหม่รึฝันเก่า
โอ๊ย ก็เอาฝันบ่แม่นฝันใหม่ฝันเก่าดอก
ฝันใหม่ตีเลขเป็น
ฝันต่องวดแล้วก็
ฝันเมื่อคืนนี่แหม ฝันเมื่อคืนนี่เอาบ่
เอาหมดซุฝันนั่นล่ะ เอามา
มันส
อ่า อันั้นี้ใส่กัน
นๆหนึ่งข้อยสิเว้าสู่ฟัง ข้อยฝันว่า มีแม่หญิงคนหนึ่ง
อันนี้ฝันแรกบ่นี่
ฝันเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนสดๆร้อนๆเลย
อ้าว คือบ่เอาฝันแรก
เดี๋ยวสิเว้าเล่าสู่ฟังดอก
โอ้เอา
มันสั้น
เอาซั้น เอาฝัน ฝัน ฝันเมื่อคืนซั้น
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาตัดไม้มาเทินกัน
ไม้อิหยัง
เขาจะเผา เขาจะเผา อันสิเฮ็ดกองฟอนเผาคนแหมยาย
บู๊ย
อัน ข้อยฝันว่าเขาน่ะ จะก่อกองฟอน ข้อยไปก่อช่วยเขาแหมยาย
กองฟอน
ก่อกองฟอน
ผู้ใดตายคือได้ก่อกองฟอน
ก่อเอาไม้ บ่รู้ว่าเป็นไผ มีครอบครัวนั้น จะเผาหมดครอบครัวแหม
บู๊ย ผู้ใดหั้น ครอบครัวใดหั้นก็บ่รู้จัก
ครอบครัวผู้เฒ่าๆ จักบ้านใดบ่รู้ ข้อยก็เลยไปเฮ็ดช่วยเพิ่น
เอ้า
เรียงฟืนช่วยเพิ่น เพิ่นก็เรียง ตายแล้วคือมาเรียง เรียงฟืนแล้ว ข้อยเรียงพอดีแล้ว เพิ่นว่า เอายี่สิบชั้นพู้นเดะสิ อันนี้ว่าซั้น หมายความว่าจั่งใด
กองฟอนเฮ็ดสูงเรียงฟืนยี่สิบชั้น
เรียง เออ เมื่อคืนนี้ข้อยบ่ทันได้เล่าสู่ไฟฟัง
อ๋อ
ที่เจ้าโทรมาพอดี ข้อยคิดอยู่
ค่ะ อา
ที่เลขน่ะซื้อไว้แล้วห้าศูนย์ จั่งใดคือสิมีสองศูนย์ ซื้อห้าศูนย์ไว้สิบห้าใบแล้ว
อ๋อ
มักเลขห้าศูนย์ มักซื่อซื่อเดะ มักเลขห้าศูนย์ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ห้าศูนย์ สามใบ ศูนย์ห้า สองใบ เป็นสิบห้าใบ
เออ
บัดนี้เมื่อคืนมาฝัน
วะ อืม
เขาสิเผา เผาหมดเรือนหั้นล่ะ เรียงไม้ก็บ่ใหญ่ดอก ไม้ส่ำแขนส่ำขานี่หั้น เรียงเป็นคือจั่งท่อนฟืนเราสิเผาถ่านแหม ผู้สิเผายายนั่นก็มาเรียง เรียงช่วย ข้อยสิเฮ็ดช่วยเจ้าดอกว่าซั้น ข้อยว่าเดะนี่
อา
บัดนี้เรียงแล้วมันพอดีแล้วเดะยาย บ่ บ่เอาว่าซั้น สิเอายี่สิบชั้นว่าซั้น
ค่ะ
ไปเฮ็ดจ้อก้อไว้กลางอีก เรียงอ้อมแล้วน่ะ เฮ็ดให้มันสูงกว่าหมู่ เกียบเพียงคอรึเพียงหัวใจ
<chuckles> ค่ะ
ว่าสิเอาพักเทิงเทิงให้มันได้ ให้มันได้ยี่สิบชั้นว่าส่ำนี้
ค่ะ
หมายความว่าจั่งใดซั้นเดะ
โอ๊ย จัก
ข้อยก็ตีบ่เป็นคือกัน มันบ่อยู่ในกะโหลงเดะคนน่ะ คันสิตีว่าเลขน่ะว่า คนที่ตายน่ะ
คนที่ตายมาก่อกองฟอนให้เจ้าของติ
มาก่อสิเผานำกันหมดเทิง อั่น ผัวเทิงเมีย แต่ว่าผัวก็บ่ได้คุยกับเพิ่นดอก แต่ว่าผู้เมียน่ะมาเฮ็ดช่วยเรา
อ๋อ
ข้อยสิเฮ็ดหั้นนะ ข้อยสิไปก่อช่วยเพิ่นพอได้บุญได้หยัง เฮ็ดกุศลนั่นแหม
ค่ะ
เลาเลยว่าบ่ บ่เผาตรงนี้เดะ เรียงอ้อมแล้วมันเป็น เป็นฟืนคือเราเผาถ่านน่ะเรียงกันน่ะ
อ๋อ
แต่ว่าอั่น
วางเป็นชั้นเป็นชั้นติ
เลาสิวางจ้อก้อใส่กลาง ทางนี้วางอ้อมเท่ากันหมด
เป็นกลม ๆบ่ป้า
ตรง เป็นสี่เหลี่ยม เลาวางสี่เหลี่ยมเลยวาง
เป็น เป็นสี่เหลี่ยม
เรียงฟืน เรียงคือเราจัดฟืน แหลงฟืนนี่แหม
อืม
ยะ
อืม
บัดนี้ตรงกลางนี่สิเฮ็ดจ้อก้อขึ้นสูงกว่าหมู่
อ๋อ
มันพอแล้วเดะยาย บ่ บ่เอาเดะว่าซั้น สิ อั่น เอายี่สิบชั้นพู้นว่าซั้น ว่าส่ำนั้น
อ๋อ
ว่าส่ำนั้นข้อยก็รู้เมีย
อืม
คือยายนี่สิมาเอาเลขบ่ ว่านอนอยู่ผู้เดียวฝัน แต่ว่า อั่น ก่อนนั้นน่ะฝัน ข้อยตีบ่เป็นดอก ฝันว่าเขาไล่แทงข้อย ฝันว่าเลาเป็นบ้า
ผู้ใดเป็นบ้าน่ะ
เอาลุงวอน
โอ้ อืม
เงินก็หลายอยู่ในบัญชีว่าซั้น ก็ฝันว่าลุงวอนนี่ผัวลูกเอาแม่ไปอยู่นำ ปล่อยเลาไว้บ้านผู้เดียว ในความฝัน
เรื่อง เรื่องจริง
มัน ในความฝัน
อ๋อ อืม
เรื่องจริงเลาก็อยู่อยู่ เป็นคล้ายคล้ายตาน้อยนี่แหม
อ้อ ๆ ๆ
อยู่ในความ บัดนี้เลาก็หาไล่แทงคน ข้อยว่าเงินก็บ่อึดว่าซั้นในความฝัน คือบ่เอาเลาไปปัวแหน่ เลาเป็นบ้าน่ะ มีดแหลมดวงคาศอกเอามาซัดใส่ข้อย
<laughs>
ถูกข้อยอยู่เดะ
<laughs>
หาลักแทงคนนำบ้านน่ะแหม ข้อย ข้อยเว้าสู่เลาฟังแล้ว
อา
เว้าสู่ สู่ อั่น ลุงวอนฟังแล้ว เลาว่าอายุเลาน่ะห้าหก โอ้ อั่น หก หกห้าหกหกนี่ล่ะว่าซั้น
โอ้
หก หกสิบหก
หกสิบหกปี
แต่บ้านเลขที่เลาห้าแปด บ้านเลขที่เลาน่ะ
อ๋อ
ลุงข้อยฝันว่าเจ้าไล่แทงข้อยนั่นแหม มีดแหลมสองดวงเลาถือน่ะ ดวงหนึ่งสั้นดวงหนึ่งยาว ยาวคาศอกนี่แหมเป็นตาย้าน ซัดใส่ผู้นั้นซัดใส่ผู้นี้อยู่เนาะ
ก็ หลังจากที่ซื้อเลขไอ้ ซื้อลอตเตอรี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้ามาไว้นั่นบ่ค่อยมาฝัน
ห้าศูนย์ข้อยซื้อมื้อวัน วันหยุดว่างหั้นแหม วันจันทร์น่ะ
อ๋อ
ซื้อว่างหั้นหัวแต่มา อันนี้ฝันก่อนมื้อหนึ่งอยู่นี่
โอ้ อันนั้นฝันได้แต่ต่องวดของลุงวอนน่ะแม่นบ่
เออ
บัดฝันที่สองคือหลังจากที่ซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วน่ะมาฝันว่าได้ก่อกองฟอน
ต่องวด เออ
ได้เผาบ่หั้นนี่ตกลง
เมื่อคืน ก็บ่ทันได้เผาล่ะ มันหูเมียก่อนเขาว่าอยู่ชั้นที่ยี่สิบ
อ๋อค่ะ บัดนี้คันสิให้ป้าวิเคราะห์
นั่นน่ะ
ป้าว่าสิมันเป็น สิเป็น วิเคราะห์ว่าเป็นจั่งใด
จักแหล้ว ข้อยก็บ่รู้จัก อันแนวคนตีบ่เป็นคนปึกเนาะ
อ๋อ
จักสิตีว่าจั่งใด
คิดว่า เอ้า คิดว่า ว่าสิ สิตีว่าเป็นตัวใด
คันให้ข้อยซื้อข้อยก็สิซื้อสองศูนย์โลดแหล้ว คันว่าชั้นที่ยี่สิบ
โอ้ ว่ายี่สิบชั้นน่ะ
เออ
ค่ะ
บ่ได้เผาหม้องนี้เดะ สิเผาชั้นที่ยี่สิบว่าคำเดียวเท่านี้แหม
บ่
ยี่สิบก็สิเป็นสองศูนย์ตั่ว คันยี่สิบ
ฝันว่าสองศูนย์ โอ้ย
ไปก่อกองฟอนคนบ่รู้จักกันมาจักแม่นอันนี้เดะ
เก้า ตัวใด
ตัวสองศูนย์นี่คันฝันซี้คือเพิ่นสิมาให้ ที่จริง ที่จริงซื้อเลขห้าศูนย์ไว้แล้วสิบ สิบสามใบ
ค่ะ
ห้าศูนย์
เอาห้าศูนย์คือได้ซื้อหลายแท้
สิบสาม
เอามาแต่ทางใด
เอามักอยู่ในใจนี่ล่ะ
แน่ะ จั่งใดคือได้มัก
มักมัน
คันบ่ฝัน
ก็ฝันอยู่ ความรู้สึกมันคือห้าศูนย์
โอ้บ่
มันเข้ามาในสมอง
บ่โอ้เป็นคือเก่าจั่งซี้นั่นบ่
นอนอยู่ขอดแจ้งมื่น เออเป็นแวบ้จั่งซี้นะ
โอ อืม
ข้อยบ่อยากเล่าให้คนฟัง ข้อยย้านมันจาง
อ๋อจ้ะ ๆ
บัดนี้ข้อยเลยไปซื้อ เจ้ามักมาแต่ไสแม่ป้าคือซื้อหลายแท้ว่าซั้น แม่ครูสิถาม ข้อยก็เลยว่า อั่น ตั้งมักเอาเองห้าศูนย์ ออกห้าห้าแล้วสิแม่นห้าศูนย์บ่น้อน่ะ
จักล่ะ เป็นได้หมดนั่นล่ะ
คันแม่นสิซื้อหวยใต้ดินสิซื้อห้าศูนย์ห้าหนึ่งไปจั่งซี้นะ ตัวกลับก็สิเอาน้อยน้อยพอได้กันไว้จั่งซี้นะ
ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง จั่งซี้นั่นบ่
จ้ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยมาฝันจั่งซี้ล่ะ จากฝันว่าห้าศูนย์ มึงเด้อ จำไว้กูสิไปซื้อไปบ้านแดงแล้วมันบ่มี สิไปซื้อบ้านแดงแล้วบ่มีแหมพี่บุญรัก ไปถามร้านอลิสก็ถามว่าหมดแล้วไป
อ๋อ
ไอ้พิษว่ามันมีสองใบหนึ่งว่าซั้น
อ๋อ
ก็เลย ก็เลย อั่น น้องเอาไว้ใบหนึ่งเดะเอื้อยว่าซั้น
อ๋อ
ใบหนึ่งเขาปิดแล้ว บัดนี้ข้อยเลยไปอำเภอเพ็ญ ไปอำเภอเพ็ญมื้อนั้น ไป ธกส. ก็เลยซื้ออยู่หน้า ธกส
อ๋อ ก็ได้ก็ได้ไปได้อยู่พู้น
หมดเงินพันกว่า อืม
อ๋อ แสดงว่ามักที่สุดนี่ก็คือห้าศูนย์เนาะ
ไป ห้าศูนย์แต่ทีแรก แต่ว่าในฝันเห็นลุงวอนพู้น
นั่นล่ะ
ก็เลยจำไว้ว่ากูต้องซื้อห้าศูนย์มาไว้
อืม
เที่ยยามมันสิหมดนั่นนะ ข้อยคิดว่า
ค่ะ
ห่าลางเที่ยมัน อั่น โทมเลขดังเลขหยังเขานั่นนะ
อ๋อค่ะ
ไอ้ เอามาหลายอยู่มันขายหมดแต่มื้อ
อ๋อ
ที่แรกพู้น
อ๋อ
ต่องวดเลยเดะห้าศูนย์น่ะ
อ๋อ แต่เก่าก็เนาะฝันยามใดฝันตัวใดออกตัวนั้นโลดเดะแต่เก่าป้าก็ดาย
ก็แม่นอยู่ตอนปีกาย
เออบัดนี้งวดนี้มันสิเป็นจั่งใดก็มาเบิ่งกันเนาะ
ตอนปีกาย ตอนปีกายมันเป็นจั่งซี้ ปีที่แล้วคือปีใดที่ อั่น เลขออกแปด แปดหนึ่งหกน่ะยาย
อืม
นอนอยู่ผู้เดียวคักคักมาบอกน่ะ บ่แม่นคนซ้ำคนหยังเดะ ในความรู้สึกมันแวบเข้ามาโลด
แวบคือห้าศูนย์นี่บ่ค่ะ
แวบคือกัน แต่ว่า
อืม
บ่ได้ส่ำ บ่ บ่มาส่ำเดะ แวบในสมองเป็นคือจั่งห้าศูนย์โลดน่ะ
อ๋อ สรุปว่าเลขที่นี่ที่ของป้าฝันก็มีหกห้าหกหกห้าแปดสองศูนย์ห้าศูนย์เนาะ
จ้า ก็อยากได้จั่งซั้นล่ะ แต่ว่าหามักแรงแหม
อ๋อ
เจ้าของมักเพราะเจ้าของเดะนี่น่ะ
อ๋อจ้ะ
แต่ว่า อั่น คันหมู่เพิ่นสิเอาไปเป็นแนวทางก็ ไปเบิ่งใส่กันเนาะ
อ่าอ่าแต่ว่าห้าศูนย์นี่มาหลายหลายสำนักอยู่เดะป้า
จ้า
เอามื้อนี้กันเนาะ
จ้าจ้า
รบกวนป้าเท่านี้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวคันฝันจั่งใดอีกก็จั่งค่อยมาแชร์ประสบการณ์ให้เพิ่นฟังอีก มาแชร์ฝันให้เพิ่นฟังใหม่เนาะ
จ้า
จ้า สวัสดีจ้า
จ้า หวัดดีจ้า
อ่า